สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชานาฏศิลป์นะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนหน่วยที่ 7 นาฏศิลป์ไทยกับวัฒนธรรม เรื่องรำวงมาตรฐานค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักที่มาของการแสดงได้เลยค่ะ รำวงมาตรฐานเป็นการแสดงที่ได้รับการปรับปรุงมาจากรำวงพื้นเมือง หรือเรียกว่ารำโทน ซึ่งรัฐบาลได้รับมอบหมายให้กรมศิลปากร ปรับปรุงการละเล่นของไทยชุดนี้ ให้เป็นการแสดงที่มีแบบแผนตามแบบนาฏศิลป์ และได้มีการปรับปรุงทำนองเพลง และแต่งเพลงขึ้นใหม่ 10 เพลง และนำท่ารำแม่บทมาเป็นท่ารำประกอบเพลงรำวงมาตรฐานแต่ละเพลง มีดังนี้ค่ะ 1. เพลงงามแสงเดือน ใช้ท่ารำสอดสร้อยมาลา 2. เพลงชาวไทย ใช้ท่ารำชักแป้งผัดหน้า 3. เพลงลำมาซิมาลำ ใช้ท่ารำลำสาย 4. เพลงคืนเดือนหงาย ใช้ท่ารำสอดสร้อยมาลาแปง 5. เพลงดอกไม้ของชาติ ใช้ท่ารำรำยั่ว 6. เพลงหญิงไทยใจงาม ใช้ท่ารำพรมสีหน้า และท่ายูงฟ้อนหาง 7. เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ ใช้ท่ารำแขกเต้าเข้ารัง และผาลาเพียงไหล่ 8. ดวงจันทร์ขวัญฟ้า ใช้ท่ารำช้างประสานงา และท่าจันทร์ทรงกลด 9. เพลงยอดชายใจหาญ ใช้ท่ารำชะนีร่ายไม้ และท่ารำจ่อเพลิงกาญ 10. เพลงบูชานักรบ ใช้ท่ารำล่อแก้วและขอแก้ว ท่ารำขัดจางนาง และท่ารำจันทร์ทรงกลด ต่อไปนะคะจะเป็นเพลงและวงดนตรีประกอบการแสดงนะคะ เพลงรำวงมาตรฐาน เป็นบทเพลงที่มีเนื้อหามุ่งเน้นให้เห็นถึงวัฒนธรรมอันดีงามของชาติเป็นส่วนใหญ่ และมีทำนองเพลงง่ายๆ สะดวกแก่การร้องและจดจำนะคะ จะใช้วงดนตรีไทย ซึ่งประกอบด้วย ฉิ่ง ฉาบ กรับ และโทนค่ะ ลักษณะการร่ายรำนะคะ จะมีลักษณะการร่ายรำตามจังหวะที่อ่อนช้อย สวยงามตามแบบนาฏศิลป์ ลักษณะการแสดงนะคะ ผู้แสดงจะเดินทวนเข็มนาฬิกาเป็นวงกลม ก่อนเริ่มทำการแสดงนะคะ จะทำความเคารพกันคือการไหว้ค่ะ การแต่งกายนะคะจะมีการแต่งกาย 3 รูปแบบค่ะ 1 นะคะ การแต่งกายแบบชาวบ้านนะคะ ผู้ชายจะนุ่งโจงกระเบน ใส่เสื้อคอกลมนะคะ แล้วก็มีผ้าคาดเอวค่ะ ส่วนผู้หญิง นุ่งโจงกระเบนนะคะ ห่มผ้าสบายเฉียง และใส่เครื่องประดับค่ะ 2. การแต่งกายแบบไทยพระราชนิยม ผู้ชายสวมกางเกงขายาว ใส่เสื้อพระราชทานแขนยาวหรือแขนสั้นก็ได้ค่ะ ส่วนผู้หญิง ใส่ชุดไทย เรือนต้น ใส่เครื่องประดับและสวมรองเท้าค่ะ 3. การแต่งกายแบบสมัยรัชกาลที่ 5 ผู้ชายนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อราชปะแตน สวมรองเท้า ผู้หญิงนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อแขนหนูแฮม ใส่เครื่องประดับ สวมถุงน่องสีขาว และสวมรองเท้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ